โอ้ยเมื่อกี้ขอโทษ ผมกดหยุดคลิป เมื่อกี้ช้างเอ็ดชนะช้างเอ็ดชนะ ไอตัวเนี้ยก็จะตกรอบช้างเอ็ดเข้ารอบ ผมเผลอหยุดกดหยุดคลิปขอโทษ ผมเผลอกดหยุดคลิปอะ จบเลยแต่ช้างเอ็ดชนะ โอเค โอเคมาต่อ ที่ต่อไปจะเป็น เบเป็นเอ็กหมดเลยแต่ของปลอมสองตัวนี้ของปลอม เฮลเชนเจอกับไนท์แลนด์อันนี้ของปลอมนะ โอ้โห โอ้ย โอเคน่าจะได้แล้วแหละ เมื่อกี้ เฮลเชนชนะหรือเปล่า เอาใหม่เถอะผมก็ลืมดูตลอดอะ โอเคถ้ามันขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วหมุนหมุนอยู่อะจนแบบเนี้ยล้มอะ ไม่นับว่า over finish นะต้องออกทางนี้ออกทางนี้ชึบมันถึงจะออกไปตรงเนี้ย over finish นะ โอ้ยผมลืมตลอดเลยลืมดูอะ โอ้ย อุ้ย ผมว่าจะลงหรือเปล่า ไม่ช่วยเขียวไม่งั้นนะ ออกข้าง ออกข้างก็ไม่นับนะ0-0 มันตีกันแรงนะเลย ของปลอมก็ยังแรง แปะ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  เฮ้ยเฮลเชนชนะเฮลเชนนำ1-0 อุ้ย เมื่อกี้ผมเห็นนะออก over finish เฮลเชนได้2แต้มเฮลเชนชนะในแดนตกรอบ เฮลเชนเข้ารอบ คู่ต่อมาก็เป็นไนชิวกับมีของแท้หมดเลย ไนชิวกับยูนิคอร์นสติง โอ้ล่วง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  ไม่ไม่ไม่